ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอนะคะช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ วันนี้ก็นะแม่พาก็นะคะจะมาลงคลิปนะคะ ขอบพระคุณนะกล้วยนะกล้วยหวานๆนะคะ จากอาป้านุ้ยนะคะป้านุ้ยก็ได้นะคะ ซื้อกล้วยนะคะอามาให้แม่แตงโมนะคะ กับอละน้อยแหลมทองนะคะ
เอาเจ้าแล้วไม่หมดที่
ครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ก็ขอบพระคุณป้านุ้ยนะคะ ขอให้ป้านุ้ยนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ป้านุ้ยจ้าอาเดี๋ยววันนี้แม่พาก็จะทำการป้อนนะคะ ให้แม่โมกับอละน้อยแหลมทองนะคะ อ่าแม่โมจ้าขอบพระคุณป้านุ้ยก่อนค่ะแม่โม
ครับ ขอบคุณครับลูกอ่า
ค่ะอ้าวพี่อามป้อนเลยครับพี่อาม
มาเจนด้วยกัน เจนสู้ ด่านลง
เอเจนย่องก็น่านี่เหาเจนเออ
อะไรนี่เจก่อน
ก็จะป้อนนะคะป้อนของป้านุ้ยนะคะก็ขอบพระคุณป้านุ้ยนะคะ
อะไรด้วย นี่ด้วย มามาดิครับข้าเขาหน่อย อันนี้อันนู้น
ไปเนื้อวะก่อนนะ
เป็นเวลา
ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณป้านุ้ยนะสำหรับกล้วยนะสำหรับกล้วยหวานๆนะคะ ป้านุ้ยก็นะคะ ซื้อกล้วยนะคะ มาให้แม่แตงโมกับอละน้อยของเรานะคะ ก็ครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณนะคะป้านุ้ยจ๋านะที่เมตตาแม่แตงโมนะคะกับอาระน้อยนะมาโดยตลอดนะคะ ครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะร่ำร่ำรวยๆนะสุขภาพแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะ อ่าแม่โมจ๋าขอบพระคุณป้านุ้ยอีกครั้งก่อนค่ะแม่โม
จ้าค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ อุ้ยเสียงเพราะอันไหนหมูอ้วนขอบพระคุณครับ นี่นะคะแม่โมของเรานะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ
มามามา
ขอบพระคุณป้านุ้ยและครอบครัวนะคะที่แวะเข้ามาเมตตานะคะแม่แตงโมกับอาระน้อยของเรามานะคะ
มา มา มาหน่อยมามามา มามามา
มาโดยตลอดนะคะ ป้านุ้ยจ๋าแล้วก็ขอบพระคุณนะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆทท่านนะคะ
มามามา
ที่เมตตาแม่โมกับอาระน้อยนะคะ ของครอบครัวแม่พานะครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แอลตุงกี้ก็น่าเจนคือ หนูไอ้ตุงเกี้ยวนะง่ากีหนูไอ้ตุงมวยกีนะไอ้เจนกี เหามันเนะกันหน้าตุ
นะเกต
เออเออเออ ก็ขอบพระคุณนะคะ วันนี้แม่โมของเราก็คงจะอิ่มนะคะ ใช่ไหมคะแม่โม อ่ะหมูอ้วนโอ้ย รู้สึกว่าหมูอ้วนของเราจะชอบอ้อยนะคะ จะชอบอ้อยกับมันแก้วนะคะ อร่อยหรือเปล่าคะแม่โมจ๊ะ อ่ากินก็โยกนะคะแม่โม ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ อ่าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเมตตานะแม่โมกับอาละน้อยของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ ป้านุ้ยนะคะสำหรับผลไม้หวานๆนะคะ กล้วยก็โอ้หลายหวีเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณป้านุ้ยนะคะ อ้าวหมูอ้วน หมูอ้วนทำอะไรล่ะอ้วนมาขอบพระคุณป้านุ้ยก่อนเร็วๆหันหน้ามาก่อนเร็วๆหมูอ้วน มาเร็วๆเลยครับผม นะก็ขอบพระคุณกล้วยหวานๆนะคะ จากป้านุ้ยนะคะ ครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะสำหรับกล้วยหวานๆนะคะ ที่เมตตาแม่แตงโมกับอาระน้อยของเรานะคะคุณป้านุ้ยจ๋า ก็ขอให้ป้านุ้ยสุขภาพแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เดี๋ยวแม่พานะคะ ก็จะขอนะคะจบคลิปนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ